กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่าน ที่ท่านติดตามผมมหาอ่วย ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านขอขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่ให้โอกาสดีๆกับผมมหาอ่วยครับผม ก็ ยอดวิวตอนนี้ก็อยู่หลักหลายพันครับ เป็นหมื่นก็มีครับผม แต่ละวิว ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ FC ทุกท่านและเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านด้วยใจจริงครับ ที่ท่านติดตามให้กำลังแรงใจมหาอ่วยครับผม วันนี้ก็มาทำอยู่ที่ จังหวัดสิงห์บุรีครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้เป็น 6BG ครับ175 แรงครับผม 6BG ครับ ชุดใหญ่ครับผม 6BG ชุดใหญ่ ก็ขอขอบคุณแรงใจทุกท่านนะครับที่ท่านให้กำลังแรงใจผมมหาอ่วย ยอดวิวตอนนี้ก็พุ่งสูงครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม นี่เป็น 6BG ครับ175ครับผมอยู่ในบอดี้รถ6ล้อครับ ตัวนี้ แล้วก็มีเดินท่อเสียครับ เดินท่อเสีย นี่ครับ มีข้ออ่อนแล้วก็มีหม้อก๋วยเตี๋ยว5ใบครับหน้า8ครับผม หน้า8 5ใบครับ สวยๆครับสเต็ปสไตล์ของมหาเวครับผม นี่ครับ ก็ ดูแลรักษาง่ายครับนี่เตอยู่ข้างในเดี๋ยวพาไปดูท่ออัดครับ ท่ออัดผมก็ แปลง ท่ออัดผมแปลงใหม่ครับนี่ครับอยู่ที่สิงห์บุรีครับ สวยๆครับ เดี๋ยวพาไปดูท่ออัดผมแปลงเอาครับผมท่ออัดตัวนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งท่ออัดที่เตอ แปลงเอาครับท่ออัดแปลงเอา ก็ข้ามเทอร์โบครับ เอาทางต้อมเล่นไงนะทางต้อม นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผม นี่ครับเสียงมาแล้วครับ นี่ครับสเต็ปสไตล์ของมหาอ่วยครับผม เสียงใหญ่เสียงกว้างครับ เดินท่อ3 นิ้วครึ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับดังยาวๆครับผม ดังยาวๆกว้างๆครับ นี่ก็ จับยึดจับแน่นดีครับผมแน่นหนาถาวรครับผม นี่ครับเสียงเพราะๆยาวๆ กว้างๆครับ ดังกว้างๆแน่นๆครับผม เอาสามซ่าเบิ้ลนะเบิ้ลนะเบิ้ลเบิ้ลเร็วนะ โอ้ เจ้า เสียงเบสแน่นๆครับจัด โอ้คัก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 ไหล สุดยอดครับผมเสียงเบสแน่นๆหนักๆครับ เล้าใจครับผม ชุดใหญ่ครับ 6 BG 175ครับผม ต้องการเสียงแบบไหนสั่งได้ครับ สเต็ปสไตล์ของมหาอ่วยครับผม สวยๆครับ ขออีกก็เคลียร์นะที่ได้ไปร้องเลย เอาสามซ่าอีกเพิ่งจากว่าเลยนะ โอเคโอเค พอเอารถไปล้อมซะไปเนี่ยไป โอเคครับผม นี่ครับ นี่เป็นด้านข้างหลังครับผมผมจะเดิน ท่ออัดข้ามครับ ท่อฝั่ง อากาศข้ามไปฝั่งนู้นครับผม สวยๆครับ ก็ขอขอบพระคุณ ลูกค้าทุกท่านครับที่ท่านเรียกใช้บริการของมหาอ่วยครับผม ขอขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ท่านให้กำลังแรงใจผมมหาอ่วย ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็ขออนุญาตไปลองรถกับลูกค้ากันครับผม ก็สวัสดีครับผม